สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์นะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาผ่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงที่ผ่านมานี่นะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเงื่อนไขต่างๆเข้ามามากมาย แต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปอุปสรรคปัญหาของท่าน เงื่อนไขต่างๆ จะถูกขจัดปัดเป่าไปโดยที่คุณไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยนะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้ คุณจะรู้สึกว่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ คนอื่นอาจจะมองว่าเออผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่นะครับ เป็นคนตลกนะครับ แต่ที่ไหนได้คุณเป็นคนที่รักเพื่อน มีความเมตตา มีความรัก ต่อคนที่ได้พบได้เจอ เป็นคนที่มีน้ำใจที่ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงเดือนกันยายนนี่นะครับ ท่านจะต้องเดินทางบ่อยพบปะผู้คนบ่อยนะครับ พบปะเพื่อนฝูงบ่อยฉะนั้น ท่านจะต้องระวังนะครับ การเดินทางบ่อย การพบปะเพื่อนฝูงบ่อยนี่ จะทำให้ท่านติดเที่ยวติดเพื่อน ใจใหญ่ใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับ หน้าที่การงานของท่านในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้า และมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆ หรือได้รับโอกาสเข้ามาเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือลักษณะทั่วไปของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ซึ่งคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาผ่าดวงชะตาเรื่องการเงินการงานและความรักทั้งสามด้าน โดยด้านที่หนึ่ง การเงิน การเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี มีรายรับเข้ามามากขึ้น ท่านหยิบจับอะไรช่วงนี้เดือนกันยายนนี้นะครับ ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับ แต่ท่านต้องระวัง เพราะช่วงนี้ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า ท่านจะมีการพบปะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เดินทางบ่อย ก่อนจะใช้เงินท่านต้องคิดให้รอบคอบนะครับ อย่าใจใหญ่ใช้จ่ายโดยฟุ่มเฟือยนะครับ มันจะทำให้ชีวิตการเงินติดขัดได้ คิดก่อนใช้คิดก่อนซื้อนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภช่วงนี้ก็จะมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับพอให้ท่านได้ชื่นใจบ้าง อันนี้คือด้านที่หนึ่งเรื่องของการเงิน ด้านที่สองการงาน การงานก็มีความเจริญก้าวหน้านะครับ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ และรับงานที่มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นนะครับ การเดินทางการติดต่อสื่อสารบ่อยในช่วงนี้ มันจะเป็นประโยชน์มากต่อการงานของคุณนะครับ แต่คุณต้องระวังนะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คุณต้องระวังคนใกล้ชิด เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ท่านเหล่านี้จะกลายมาเป็นคู่ขัดแย้ง คู่แข่งของท่านนะครับ ฉะนั้นในการเรื่องการงานของท่าน ท่านจะต้องมีความรอบคอบ มีการวางแผน คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะลงมือทำ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ จะทำให้งานของท่านประสบความสำเร็จ และเป็นไปด้วยดีนะครับ อันนี้คือเรื่องการงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ส่วนเรื่องความรัก นะครับ ในเรื่องความรักคนโสด คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้ พบรัก จาก เพศตรงข้ามหุ้นส่วน นะครับที่คุณติดต่อสื่อสารที่คุณเดินทางไปพบปะกับเขานะครับ ในช่วงนี้การพบปะสังสรรค์จะทำให้คุณพบรักการพบปะสังสรรค์การเฮฮาปาร์ตี้พบปะเพื่อนฝูง connection ต่างๆของคุณนี่นะครับจะทำให้คุณมีโอกาสได้พบรัก แต่ถามว่าเป็นความรักที่มั่นคงไหมยังเป็นความรักที่ไม่มั่นมั่นคงสักเท่าไหร่ นะครับพบรักแล้ว ก็ขอให้รักษาความรักนั้นไว้ดีๆอย่าพึ่งผีผามอย่าพึ่งไปตกลงปรงใจอะไรเพราะมันยังไม่มั่นคงขอให้ผ่านเดือนกันยานี้ไปก่อนนะครับคบหาดูใจกันให้ยาวๆนะครับอย่าพึ่งไปตกลงปรงใจอะไรกันนะครับสำหรับคนโสดในเรื่องความรักส่วนคนมีคู่มีครอบครัว นะครับคุณมีโอกาสที่จะร่วมงานกับคู่ครองหุ้นส่วนหรือได้โชคลาภจากหุ้นส่วนคู่ครองให้ระวัง นะครับคุณให้ระวังเรื่องจุกจิกเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนี่นะมันจะทำให้คุณไม่เข้าใจกันนะครับสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวนะครับให้ใช้เหตุใช้ผล นะครับทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเอาใจเขามาใส่ใจเราจะทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ของท่าน นะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไปอย่างราบรื่นและก็มีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการเงิน นะครับสรุปด้านการเงินก็ถือว่ามีรายรับเข้ามาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่ท่านต้องเดินทางบ่อยให้ระวังนะครับการใช้จ่ายส่วนการงาน มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆงานสำคัญนะครับ ระวังเพื่อนคนใกล้ชิดมิตรสหายของท่านเพื่อนร่วมงานของท่านเจ้านายของท่านจะกลายเป็นคู่ขัดแย้งนะครับในเรื่องของงานส่วนความรักคนโสดก็พูดแล้วว่า อาจ มีเกณฑ์ที่จะพบกับ คนรักที่เกิดจากการพบปะสังสรรค์ connection เพื่อนฝูงร่วมเพื่อนร่วมงานของท่านเองนะครับส่วนคนมีคู่มีครอบครัวก็ นะครับ อาจจะมีโชคลาภจากหุ้นส่วนคู่ครองของท่านแต่ให้ระวังเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนี่นะครับจะทำให้ท่านไม่เข้าใจกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอให้ผู้เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่าน ตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงมีความสุขร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณและสวัสดีครับ